สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Grim Soul นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในวันนี้เราจะมาสอนเทคนิค การกิน กินอา อาหารนะครับ ขอวางของก่อนนะครับ ผมจะวางไว้ตรงตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ๋อ ลืมไป อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะของมันเต็มไง ผมเพิ่งไป อ่า ไปล่าของมา โอเค เราก็ เอาหีบวาง ไว้ ใช้งานนะครับ คือ อ่ามาเรื่องของเราต่อนะครับ เนี่ยครับ คือ อ่าเห็นสีฟ้าเปล่า สีฟ้าเป็นหยดหยดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อไก่นะ คือ มันจะต้องสนับสลับกันเล่นนะครับ คือ บางทีก็ เอาเนื้อไปก็คือ ทำได้จากตรงนี้นะครับ นี่สเต็กเนี่ย ทำได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้อที่ยังไม่สุกนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ทำให้สุกนะ แล้วก็มีอีกนะอีกอย่างหนึ่งคือน้ำนะครับ น้ำเนี่ย มันจะ มาทำตรงนี้นะครับ เห็นป่ะอันไอ้ลูกเบอร์รี่มั้ง เนี่ยครับ สามารถ ต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งแก้วมั้ง คือ ทำไมถึงต้องมาบอกอุ้ยพี่บอกทำไมเนี่ย คือถ้าใหม่ๆเนี่ย เราได้เนื้อมาหรือว่า เนี่ยอ่าเดี๋ยวดูนะ น้ำห้าสิบแล้วเราต้องคิดไงว่าเฮ้ยเออถ้ากลับบ้านแล้วเราจะกินพวกนี้เหรอไม่ใช่กินน้ำนะครับ กินน้ำนี่ เราไม่ได้อะไร แต่ มันจะลดความกระหายของเรานะเห็นป่ะ เห็นป่ะ น้ำผมเพิ่มมาอ่าอีกสี่สิบห้าสิบอ่ะ เห็นป่ะเราก็จะ หายหิวน้ำแต่ เนื้อเนี่ย นะอ่าเดี๋ยวดู หกสิบเจ็ดใช่ไหม ผมกดเนื้อไปทีหนึ่ง เห็นป่ะ มันหายด้วยแล้วก็เพิ่มพลังเราด้วยนะครับแต่ ตอนนี้ เรา เอ่อ ไม่ได้ใช้เนื้อละเราก็ต้องคิดอีกว่าเฮ้ยเออ ที่ ในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไร ที่เพิ่มพลังออกมาได้เยอะๆนะครับ ก็คือหนึ่ง เนื้อนะอันนี้เก็บไป ผมจะเอาลูกเบอร์รี่เนี่ย ไปนะครับ เพราะว่า ตาม เนี่ยหรือไม่จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ไอไอ คล้ายๆไอ เฟรนช์ฟรายน่ะ สีเขียวเนี่ย ก็ได้นะครับเราต้องเลือกดูแล้วเราค่อยเอาไปนอกจาก เรา เอ่อ จะไปสู้กับบอสเนี่ย ก็ต้องคิดอีกทีนะว่าเฮ้ย เอาน้ำผึ้งไปด้วยน้ำผึ้งเนี่ยเพิ่มเยอะนะ เพิ่มบึกบึบบึบเลยแต่ ค่าหิวน้ำก็จะหายไปทีละห้า ห้าเปอร์มั้งหรือว่ายังไงเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ ก็ ก็เราเรารู้มาแค่นี้นะครับก็เลยจะมาบอกนะ ไอ้ พวกอะไรอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเดี๋ยว ผมจะลองใช้แล้วก็ จะมาบอกนะครับแต่ตอนนี้ เรามาบอกแล้ว เพื่อน้องๆหนูๆเนี่ย จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเออ กินน้ำกินนู่นกินนี่บางคนไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเรากินเนื้อเข้าไปแล้วแล้วยังไงอ่ะ ก็เนื้อมันเพิ่มความความอ่าความหิวครับแต่น้ำอ่ะมันไม่ได้เพิ่ม นะคุณต้องกินให้ balance กัน มันถึงจะ อ่า เล่นต่อไปได้นะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ